สวัสดีค่ะหวยลาวพัฒนาค่ะทุกคน กราบสวัสดีพี่น้อง ชาว YouTube ด้วยกัน ลาวพัฒนาเราพี่น้องเอ้ย มันออกตัวไหนพี่น้องมาเบิ่งกัน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางนะคะ ลงแนวทางให้เบิ่งพี่น้อง ชอบกระจัดคัดกระพาน ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะช่องคำปิ่นพารวยค่ะ วันที่22ออก 71 61 77 61 43เลข3ตัว361เลข2ตัวกับ43เลข2ตัวล่างอีกอะ77ของเฮามันบ่เข้าพี่น้อง15อันนี้เป็น61อันนี้ก็มีแต่15 43บ่มี แต่ว่าเขาเด่นเด้อพี่น้องเด้อ4กับ เขา4กับ3เขาทั้งสองเลยแหละ นี่มาเป็นคู่ เด่นเขาดีเอาสูตรนี้ให้เก่าแล้วพี่น้อง แล้วกับตัวนี้ตัว2ตัวเด่นให้0กับ1มันมา1เด้อมา1จับบ่ใครถือกอ่ะเอาไม้ให้เก่าหั่นล่ะพี่น้อง จะถูกหรือผิดก็มาลงเช่นเคย บ่มีดอกพี่น้องผู้ใดสิมาถือกทุกงวดทุกงวดเนาะงวดนี้มันบ่ถือกงวดหน้าเฮาก็เอาไปไว้เบิ่งเป็นแนวทางไหม ที่เท่าใดบัดนี้ ที่ 24 24ลาวพัฒนา เด่นไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะจะลง3ตัวให้ค่ะ3ตัวเราก็เด่นให้0 1 2แล้วแต่พี่น้องจะไปจับใส่กับของตัวเองเด้อ3ตัว โต๊ดเด้อ อย่าว่าตรงเถอะไปเนาะโต๊ดเอา3ตัวโต๊ด มีตัวไหนบ้างมาดูกันวันศุกร์เด้อพี่น้อง4 6 7 4 6 8 461 478 471 481 687 671 681 781 2 4 6 8 10 10หางพี่น้องบ่หลายเด้อ10หาง วันนี้ลงสองตัวให้ สองตัว 46 47บนเด้อพี่น้องบนอย่างเดียว 46 47 48 41 67 68 61 78 71 81นี่แหละ2 4 6 8 10 10หาง อันนี้ก็10หางพี่น้อง แนวทางลาวพัฒนาจ้า สองตัวบ่อยากลงกับบ่เอาก็ไปหยังเลยพี่น้องเด้อ สองตัว เดี๋ยวไม่บรรทัดก่อน แนวทางสามตัวพี่น้อง อันนี้สิเด่นให้บัดนี้นะเด่นที่ศูนย์บ่อันนี้เด่นให้หนึ่ง ติดที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่หนึ่ง อันนี้ก็หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเด่นให้หกเด้อ ตัวนี้ก็เด่นหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เด่น หนึ่ง พี่น้องจับเอา เลือกเอาพี่น้อง แนวทางเด้อพี่น้องย้ำเสมอว่าแนวทางนะคะ เด่นหนึ่งเด้อเด่นหนึ่งเด้อจ้า มี10หางค่ะ แคปหน้าจอเอาเลยค่ะฝากกดติดตามกดช่องกดไลค์เดี๋ยวลง2ตัวให้อีก ขอลงอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ2ตัว3ตัวลงให้ตลอดละพี่น้องสิบ่ขาด สูตรเก่า เข้าไม่เข้าก็ลงแต่สูตรเก่าอยู่นี่ละพี่น้องมันบ่เข้าทุกงวดดอก งวดนี้เข้างวดหน้าอาจจะไม่เข้า เราลงเป็นแนวทาง ชอบก็จัดนะพี่น้องเด้อ มี10หาง3ตัวโต๊ดมี10หางเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ตัดมาจาก3ตัวนั่นแหละพี่น้องได้10หางคือกัน แต่มันก็ติด1 0บ่มี2บ่มีพี่น้องนั่นแหละ เอาติด1ให้มันสิมาบ่มาก็ยังบ่รู้เด้อพี่น้องเด้อมันติด1 2ไม่มี0ไม่มีมีแต่1ลองเบิ่งมันสิมาบ่ฮะบ่มาก็เอาตั้งแต่เด่นไปใส่กับของเจ้าของนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ